เกมการแข่งขันศึกฟุตบอลยูฟ่ายูโรปาลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบถึงสองพันยี่สิบเอ็ด ในรอบ สามสิบสอง ทีมสุดท้ายนัดที่สอง เป็นโปรแกรมในคืนวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ คู่ที่น่าสนใจเป็นการพบกันระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดรองจ่าฝูงศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ รับการมาเยือนของเรอัลโซเซียดาดทีมในศึกลาลีกาสเปนโดยนัดแรกแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดบุกไปชนะได้ สี่ ประตูต่อศูนย์ ขณะผลงาน ห้า นัดหลังล่าสุดของทั้งสองทีม แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดชนะ สาม เสมอ สอง ส่วนเรอัลโซเซียดาดชนะ สาม เสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง ความพร้อมของเกมนี้ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนัดล่าสุดเปิดรังอัดนิวคาสเซิลยูไนเต็ด สาม ประตูต่อหนึ่ง ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเมื่อคืนวันอาทิตย์ที่ผ่านมา ขณะเกมนี้ไม่มีปอป็อกบาและฟิลโจนที่ยังมีอาการบาดเจ็บและยังคงต้องลุ้นความฟิตของเอดินสัน คาวานี่ ดอนนี่ ฟานเดอเบก และสกอต แม็กโทมิเน ขณะผู้เล่นตัวหลักรายอื่นๆ พร้อมลงสนามซึ่งก็รวมไปถึงดาวรุ่งที่ยังคงรอโอกาสอย่างอามัด ตราโอเล่ ดีน แฮนเดอร์สัน และโชล่า ชอไทย ส่วนเรอัลโซเซียดาดนัดล่าสุดเปิดรังถล่มอาลาเบส สี่ ประตูต่อศูนย์ในศึกลาลีกาสเปน เกมนี้ยังคงต้องลุ้นความฟิตของนักเตะหลายรายอาทิมิเกล อังเคลโมยา คาร์ลอส เฟนันเดส และลูกา ซานกายี ขณะนักเตะรายอื่นๆ อย่างอัสนาน ยานาไซ อันเดร เกบารา ดาบิซิลบา มิเกล โอยาซาบา ยังคงลงสนาม สำหรับเกมนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดถือว่าได้เปรียบหลายช่วงตัวเนื่องจากผลการแข่งขันในนัดแรกที่บุกไปตุนสกอร์ได้ถึง สี่ ลูก รวมไปถึงได้เล่นในบ้าน และเรอัลโซเซียดาดยังมีผลงานนอกบ้านได้ไม่ดีนักที่สำคัญยังต้องทำให้ได้ประตูเกิน สี่ ประตูหากต้องการเข้ารอบต่อเป็นเรื่องที่ยากพอตัว พร้อมกันนี้ยังเชื่อว่าเกมนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคงให้โอกาสดาวรุ่งอย่างอามัด ตราโอเล่ โชล่าชอไทยได้สัมผัสการลงสนามเป็นตัวจริง สิบเอ็ด คนอย่างน้อยสักหนึ่งคน หรืออาจจะมีเซอร์ไพรส์ส่งดาวรุ่งลงมาหลายคน พร้อมแข่งประสบการณ์เก่าอย่างเนมันยามาติด ควรมาตา อองโตนีมาซิยาว และอาจจะพักตัวหลักเยอะๆเนื่องจากต้องมีโปรแกรมที่หนักรออยู่ในสุดสัปดาห์นี้กับเชลซี อย่างไรก็ดีมองว่านัดนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอาจไม่ได้โชว์ฟอร์มหรู แต่อาจเป็นนัดที่ให้นักเตะหลายคนลงมาเพื่อเรียกความมั่นใจ ซึ่งผลการแข่งขันท้ายที่สุดอาจไม่ได้เป็นไปตามที่แฟนบอลคาดหวัง แต่ก็เชื่อว่ายังไงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะเอาตัวรอดเฉือนชนะไปได้ และก็ผ่านไปสู่รอบต่อไปได้ส่วนคู่อื่นๆที่น่าสนใจในยูฟ่ายูโรปาลีกรอบ สามสิบสอง ทีมสุดท้ายนัดที่สองอย่างอาร์เซนอล ทีมในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษรับการมาเยือนของเบนฟิก้าทีมดังลีกโปรตุเกส หลังนัดแรกเสมอกันมา หนึ่ง ประตูต่อหนึ่ง แต่ด้วยศักยภาพของอาร์เซนอลแล้วเชื่อว่าเกมนี้เล่นในบ้านและผลเป็นใจกว่าในนัดแรกจะเป็นฝ่ายชนะไปได้ แต่อาจจะเป็นเพียงการเฉือนชนะเท่านั้น เพราะยังต้องเก็บนักเตะไว้ในพรีเมียร์ลีกอีกด้วย